วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชม Car of the Year ปี 2018 สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้คุณอยู่กับแก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 บริการด้วยสัจจะและไมตรีนะครับ ร้านนี้จำหน่ายรถยนต์มือ 2 เกรดพรีเมียมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชม Toyota CHR หรือ Coupe High Rider นะครับซึ่งเป็นรถที่ได้รางวัล Car of the Year ประจำปี 2018 ส่วนรายละเอียดนั้นจะน่าใช้น่าสนใจยังไงนั้น ไปชมกันครับ ด้านหน้าสวยโฉบเฉี่ยวเป็นพิเศษ กระจังหน้าสวยดีไซน์ออกมาให้ดูล้ำนำสมัย เส้นสายการดีไซน์ของตัวรถออกแบบมาได้อย่างดี ตั้งแต่หัวจรดท้าย ล้อ 17 นิ้ว ไฟท้ายสวย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหลัง Full LED System หลังคาสวย Black Top นำสมัย มาชมภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในของ CHR นะครับ เบาะนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคู่เลยนะครับ รูปทรงลายสปอร์ตสวยงามและอกกระชับ นั่งสบายทีเดียวครับ คอนโซลด้านในนะครับจะเป็นแบบ soft touch นะครับก็คือสัมผัสนุ่มนวลนะครับและปลอดภัยแน่นอน แผงประตูนะครับก็จะตกแต่งด้วยวัสดุที่สวยงามและออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับโหมดการขับขี่ของ CHR Hybrid คันนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ Sport Normal แล้วก็ Eco นะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบของคนขับเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ CHR นะครับยังมีหน้าจอ G Monitor ให้ด้วยนะครับสำหรับวัดแรง G หรือว่าแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ของตัวรถเอง เพื่อให้เราได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้เราขับแล้วแรงเหวี่ยงเยอะขนาดไหน จะได้ลดความเร็วลงเพื่อความปลอดภัยได้ด้วยนะครับ หน้าจอ Energy Monitor นะครับจะเป็นการแสดงนะครับการทำงานระหว่างแบตเตอรี่ไฮบริดกับเครื่องยนต์นะครับสำหรับการขับเคลื่อนนะครับ เราจะได้ดูสถานะการทำงานของตัวรถเองว่า ขณะนี้ใช้แบตหรือว่าใช้เครื่องยนต์หรือว่าใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันนะครับ บริเวณฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะครับ จะทำหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับระบบ Entertainment แล้วก็รับและวางสายโทรศัพท์ครับ ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นปุ่มปรับฟังก์ชันต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Information เกี่ยวกับข้อมูลตัวรถ หรือว่าการปรับมาตรวัดต่างๆนะครับสำหรับหน้าจอทัชสกรีนของ Toyota CHR คันนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันมากมายให้เราเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยครับสำหรับเบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ถ้าเราต้องการใช้เบรกมือก็แค่ดันขึ้นครับ เท่านี้เองครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ ออกแบบมาให้ดูแบบสปอร์ตนะครับ แต่ว่าพอนั่งจริงๆแล้วนั่งสบายมากนะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ สามารถพับเบาะแถว 2 ลงได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจุของได้อย่างจุใจเลยครับ ด้านหลังนะครับ ใต้แผ่นไม้นะครับ จะมีอุปกรณ์นะครับสำหรับเติมลมยางและปะยางไปในตัวนะครับ โครงสร้างประตูด้านหลังนะครับ เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานเลย ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีการเฉี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สวยงามและปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเชื้อเพลิงนะครับ ก็ใช้ได้ตั้งแต่ E20 ขึ้นไปได้เลยนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิมประตูเดิมไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนครับ พามาชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยถอดเปลี่ยนแน่นอนนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์ต่างๆ แปะอยู่ให้เห็นเลยนะครับ มาที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับชิ้นส่วนต่างๆในห้องเครื่องยนต์นั้นนะครับ ยังอยู่ในความเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบมากเลยครับ พร้อมให้ท่านได้ใช้งานเดินทางได้ทั่วประเทศไทยได้เลยครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็น Toyota CHR 1.8 Medium Hybrid ปี 2018 ครับ รถคันนี้นะครับใช้งานมาเพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ CHR นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ จุดเด่นข้อที่1นะครับ ดีไซน์ที่ล้ำสมัยมากๆนะครับ มาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างนะครับ2นะครับ อัตราการบริโภคที่ประหยัดมากๆเลย เนื่องจากเป็นระบบไฮบริดนะครับ ให้อัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรครับ3นะครับ Toyota นะครับยังมีศูนย์บริการทั่วประเทศไทยมากกว่า 400 โชว์รูม และที่สำคัญนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ Toyota CHR ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นรถที่ได้รับการรับประกันจาก Toyota Motor ประเทศไทยนานถึง 5 ปีกับอีก 150,000 กิโลเมตร ดังนั้นนะครับ warranty ของรถคันนี้จะคุ้มครองคุณลูกค้าไปจนถึงปี 2023 เลยทีเดียวนะครับ เอกสิทธิ์พิเศษสำหรับคันนี้มีให้ท่านนะครับ เพียงท่านเดียวสำหรับสีแดง Black Top คันนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาท แต่ราคาพิเศษในคลิปนี้นะครับ เราหั่นราคาเหลือเป็นแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เช่นเคยนะครับ ยอดผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง อย่าลืมนะครับ มีเครดิตเริ่มต้นตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป ซื้อได้อายุงานเพียงแค่ 4 เดือนก็ซื้อได้นะครับ ออกรถวันนี้เดือนนี้ตอนนี้นะครับ รับสิทธิ์ขับฟรีอีก 90 วันนะครับ ร้านแก้วยูสคาร์อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ผมขึ้นรายละเอียดไว้ทั้งหมดบนหน้าจอแล้ว ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาทดลองขับได้เลยนะครับ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ และพบกันขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ